สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเดินสวนสนามที่ไหนหรือเปล่า แล้วก็
ไปขอลูกบ่าวเขา
เรากำลังจะไปเดินแห่ขันหมากในมหาลัยจีนกันเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าวันนี้นะคะ คนจีนจะต้องรู้ว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่ในนามต่างประเทศแต่เป็นในนามคนไทยเท่านั้นผู้กระเป๋าอะไรว่าไป
งงนะคะตอนนี้ว่าคนไทยทำอะไรกัน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราต้องรอติดตามนะคะเพราะวันนี้เนี่ยไอซ์เนี่ยจะพาทุกคนไปดูนะคะ วันนี้เราจะไปเจออะไรบ้างเพราะว่า เราต้องเจอกับอีกหลายประเทศนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเพราะงงปะ อันนี้คือแค่ร่วมงานนะ อันนี้คือแค่ร่วมงานเฉยนะทุกคน
เขาถามว่าแต่งตัวไปแสดงเหรอคะ
ร่วมงานเฉย อันนี้
นักแสดงยังไม่เห็นเยอะเบอร์นี้นี่แค่ร่วมงาน
อันนี้ในฐานะคนเข้าร่วมนะเนี่ย มอง เหมือนจะไม่แคร์ แต่มันอาจจะต้องแคร์แล้วแหละเพราะว่า คนมองกันเยอะเหมือนกัน เห็นปะ อินนั่นชะลอ อินนั่นชะลอรถมองหลายคนเลยอะ
รู้แล้วว่าสวยแต่แหมน่ากลัวนะอันนี้
อะไรค่ะคำถามกูมีแค่นี้ว่าข้างในมีแอร์ใช่ไหมคะ
สรุปไม่มีค่ะ ค่ะ สรุปไม่มี
ไม่มีแอร์กูขอเดินกลับหอ
มึงพุ่งลงนี่เลยเพื่อน
นี่แหละถูกต้อง แต่รอแป๊บนึงค่ะ พี่จัดผมก่อน คือพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่า อันนี้คือพี่มาในนาม เข้าร่วมเฉยนะ แต่ถ้า พี่เนี่ย เชลโซ เดี๋ยวไอต้องเล่าอย่างนี้ว่ามันคือ <laughs> ขอโทษที่อันนี้ คือมันเป็นงานปฐมนิเทศของ เด็กต่างชาติ ซึ่งเขาให้ใส่ชุดประจำชาติใช่ปะแต่ว่า ฉันมาในนามนี้ ใช่นี่ก็เป็นชุดมงจีน เร็วค่ะ คนค่ะ คลิปนี้อาจจะพูดเบาหน่อยเพราะว่ามันพูดเสียงดังนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ ค่ะ อ่ะมาขนาดนี้แล้วก็ต้องสักนิดนึง
ไม่อยากเข้า
อ่ะ
Today I believe that
I feel so expensive.
Feel so expensive.
In the moment
I feel so
expensive.
Please mind the gap between the train and platform.
between train and platform ไปเรื่อย
เอาลองแล้วกัน
ฉันปากแห้งแล้วเพราะว่าฉันหิวมาก ปากแห้ง
แห้งเหรอคะ กูอยู่บนเวทีกูตาบอดแล้วนะแห้ง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน อันนี้เรียกว่าอะไร ห้องนี้เรียกว่าห้องอะไร ห้องประชุม เวที หรือว่า ห้องโถง หรือ ห้องบรรยายพิเศษหรือ
ห้อง 2024 Hongqi University.
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ก็คือ ต้องพูดอย่างนี้ว่า หนึ่งคือเราใส่ชุดไทยมาเพราะว่าเราแบบว่ามันเป็นงานปฐมนิเทศของเด็กต่างชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเนี่ยก็คือแบบ ทุกประเทศใส่ชุด จะประจำชาติตัวเองมา เพราะฉะนั้นเราต้องสู้กันสุดฤทธิ์ แต่ว่าพอเรามาถึงแล้ว ประเทศอื่นเขาไม่ใส่กัน เรา คือเรามาถึงแล้วประเทศอื่นเขาไม่ใส่กัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจะไม่รู้ว่า ไม่ต้องเป็นที่น่าจดจำขนาดนั้นก็ได้ว่า <laughs> เหมือนคนอื่นบ้างก็ได้
คือเอางี้นะ ถ้าสมมติแบบว่ามึงถ่าย outfit เรียงตัวใช่ไหม ของมึงใหญ่สุดละ คือเล่นเบอร์แรงเลยอะเบอร์ใหญ่
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามันจะดูออกเลยว่าอันไหนคนไทยอันไหนไม่ใช่คนไทย
อืม
โบกมือทักทายกล้องได้นะคะโบกมือทักทายกล้องได้นะคะ ได้ค่ะโบกมือทักทายกล้องได้นะคะทุกคนทำได้บีมไปได้แล้วอีดอก ทุกคน bye bye กล้องได้นะกล้องได้นะคะ bye bye กล้องได้นะคะใช่ค่ะถูกต้อง ได้อยู่แน่นอนได้อยู่แน่นอน
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่กูเป็น
ฉันสองผู้ชาย ฉันยอมรับ
อันเนี้ยติดเหลืองให้ติดเขียวตามเนื้อกูเลย
ฉันไม่ใช่คนดีหรอก หนาวปะ
หนาว
หนาวไหม
หนาวเลย
ทุกคนอย่ากระพริบตาแรง
เออ มึงเออแล้วก็แบบคุณ
คืออย่างนี้นะทุกคนคือ ถัดจากไทกัวลานเนี่ย
กู แบบไทย
ไม่มีใครใส่ชุดประจำชาติเลยเว้ย
แต่
อันนี้คือของจริง
งแสงในห้องพอกูเอาไปส่องกระจกข้างนอกอะเป็นสี
ทั้งข้างหน้าทั้งข้างๆทั้งข้างหลังและทั้งที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย
ชมพูน้ำตาลอะแต่มันติดชมพูอะ
ก็ต้องพูดเลยว่าเราเต็มสุด ตอนแรกมันก็น่าภูมิใจอยู่แต่ตอนนี้ก็เริ่มเขินแล้ว
ไม่รู้
Hongqi University, welcome.
上生明月，天涯共此时。
所以它就叫做仲秋。
欢迎来自泰国的同学为我们表演舞蹈《赶庙会》，掌声欢迎。
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ฉันฮู้ไปตั้งนาน ปรบมือได้ป้าจังหวะเนี้ย
อืม
谢谢感谢同学们的表演，他们的舞蹈真是让我们。
与俱仙去，同行皆狼狈。
ก็คือกำลังถ่ายรูปหน้าเวทีอยู่แต่ว่า เด็กกิจกรรมแบบเรา ขอเป็นผู้ชมดีกว่า
นะคะ แต่งตัวเต็มมา
เต็มมาก
กแต่
เป็นผู้ชม
ก็ให้ความร่วมมือ
好，
ถูกคือ
很好，对，很好。
สิ่งที่ทำวันนี้นะคะ ไม่ได้อยากจะถ่ายรูปหน้าเวทีแค่อยากจะให้ ต่างประเทศได้เห็น
好，大家。
ผมส่งชุด
游戏，希望大家能有一个
ส่งหน้าหน้าส่ง
ชุด
愉快的下午。
ยางคนส่งหมด
วันนี้เนี่ย
提前预祝
คือต้องบอกเลย
เลย
大家中秋节快乐！
ว่า ใครจำเราไม่ได้เนี่ย You go home. <laughs> Let's take a photo together.
All of you, please be here.
That's right.
Please go to the stage.
I'm ready to take a picture. จบยัง แก ฉันเขินเป็นเหมือนกันนะคะ ฟังนะ
好，第二排的同学，那我们举一二三的时候，你们蹲下来好吗？OK，很好，预备，一二三，茄子，点赞，点赞。好，比心，比心，对，耶。
เย้ โอ้ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
หมดบางรัศมีเพื่อนกูมากเลย
ไหนอยู่ไหน มุมเนี้ย มีใครถ่ายป่ะมุมเนี้ย
อุ้ยสวัสดีค่ะวอคนดา
สวัสดีค่ะ คือกูบอกเลยมุมนี้ไม่มีใครเห็นเหนียงเรา โธ่ อีกสักรอบ คือจะดีนะเพื่อนกูไปไหนทัน
ช่วย
โอ้โห
แก่แล้วสั่นแล้ว สั่นแล้ว
มีกล้องสั่นนะคะ
นี่คือวิธีทำให้ตัวเองเนี่ย ตัวเล็กที่สุดคืออย่างนี้นะ ฉันไม่มีโอกาสได้ถ่ายกับป้ายนี้เลย พอใจแล้ว
ลงวันไหนครับลงวันไหน
พี่ไม่รู้ให้เวลาพี่ตัดก่อนได้ไหม
2 ชั่วโมง
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ สวัสดีค่ะ
ขอฝากคำว่าเรื่องด้วยนะ
ถูกถูกเป็นไรคะ
ให้กูแต่งมาทำอะไรวะเนี่ย
มาเป็นผู้ชม
มาเป็นผู้ชม
เป็นผู้ชม แค่นั้นจริงๆมึง อย่าพูดดัง เพราะว่าแต่งเต็มขนาดนี้มาเป็นผู้ชมเฉยๆแต่อย่าพูดดังเขิน สภาพ แต่งตัวเหมือนได้ซีนใหญ่ไม่มันเป็นผู้ชม ทำตัวให้เหมือน อยู่ในวัด พระแก้ว
คือกำลังเดินกลับไปกับไอเพื่อไปเข้าร่วมงานอีกหนึ่งงาน
ใช่เพราะว่าวันนี้พี่ใส่มาเนี่ยพี่มีงานหลายงานมากแต่ว่า
นี่คนจีนมาอีกแล้วเพราะว่าแปลกแปลกสวยสวยมากกว่า
ใช่ คือเราต้องคิดว่าเราเดินเราเนี่ยเดินอยู่ในวัดพระแก้ว ด้วยชุดนี้ด้วยชุดนี้ ได้อยู่ในวัดพระแก้ว
ช่วงนี้ นักศึกษาเลิกเรียน
ใช่
เขามองกันหมดเลย แต่เราต้องทำอะไรคะ The show must go on
ถูก
เราต้องมั่นเราต้องอย่างนี้
ใช่
เพราะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่ confident
เขา จะคิดว่าเราไม่ปกติจริงๆแล้วไม่ใช่ คือ เห็นปะว่ามีคนมอง แล้วในมหาลัยจีนเราต้องทำอะไรกันแบบเนี้ยแกเข้าใจปะ งานไฟไหม้มาก
เธอจะบอกว่าตอนที่เธอ
คนนั้นยื่นกล้องถ่ายรูปปะเนี่ย
พี่ไอรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกว่าการแต่งตัวเต็มขนาดนี้ไปนั่งดูเฉยๆเป็นอะไรที่ <laughs> เป็นเกียรติมากค่ะ
ใช่ คือเราจะไม่น้อยหน้าคนที่อยู่บนเวทีแน่นอน
เราแต่งจนถึงขั้นเขาถามว่าเราแสดงชุดอะไร no
No มานั่ง
ไปดูเฉย คืออะไร
เร็วมาอยู่
คืออะไรคืออะไร
แสนวิว
และนี่คือตอนกลับ
ใครบอกว่าจะยอมให้คนจีนมีมีม
ตอนกลับมันจะเป็นยังไง ตอนกลับมันจะเป็นยังไง <laughs> และนี่คือคนไทยจบ เราสามารถเดินผ่านกล้องไปได้เลยนะคะ 1 2 3 เลิศเลิศ แป๊บนึงนะคะ ว้าวโอ้ ว้าวงงมากเต็มว้ายมิวมิวรอมิวรอ นี่ น้ำมันมึงรออยู่ใช่ไหมนะ นอนว่าไงนอนว่าไง เอา นอนว่าไง โอ้โห
drop เลย เหงาเลย
ปังขอนะคะพัด hot too hot hot too แล้วยังไง ชมพู pink มาก ขาวสุดแรงมากแล้ว เดี๋ยวดิแล้วเสื้อแดงนี้ยังไง แล้วก็ สุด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 ต่อกันด้วย ว้าว
เคพีมา โอ้ได้
เป็นเหตุการณ์ ที่เพื่อนเรานะคะได้ออกทีวีค่ะ ทีวีนะคะ ทีวีมอทีวีคณะ เออ vlog ค่ะ vlog ถูกต้องค่ะ ถูกต้องที่สุด สวยสุดนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพื่อความว้าว บอกมือบอกมือยิ้มเห็นฟันค่ะ เห็นฟันได้ค่ะยิ้มฉีกยิ้มออกมา เออโธ่